ต่อมานะคะเรามาดูการบวกลบและการคูณจำนวนเชิงซ้อนนะคะ เขาบอกว่าให้เขียน จำนวนต่อไปนี้ อยู่ในรูปอะไรคะ a บวก bi โดยที่ข้อแรก บอกมาว่า2นะคะคูณอยู่กับ1บวก 3i ลบ3คูณอยู่กับ2บวก i นะคะ เราก็คูณเข้าไป2คูณ1ได้2 2 3 6กลายเป็น 6i นะคะตัวนี้คูณลบเข้าเนาะลบ3ไปเลยกลายเป็นลบ6ตัวนี้ก็จะเป็นลบ 3i นะคะส่วนจริงบวกกับส่วนจริงนะคะ2ลบ6ก็เป็นลบ4ส่วนจินตภาพกับส่วนจินตภาพก็เป็นบวก 3i นะคะ ต่อมาเรามาดูที่ข้อ2นะคะข้อ2บอกว่า ลบ2บวก 3i นะคะบวก5คูณด้วย1ลบ i อะไรคูณเข้าได้ก็คูณเข้าไปเลยแต่ว่าอะไรไม่มีก็เปิดวงเล็บนะคะอันนี้คูณเข้าไปกลายเป็น5 1 5คูณเข้าไปลบ 5i นะคะอันนี้ส่วนจริงกับส่วนจริงก็เป็น3ส่วนจินตภาพกับส่วนจินตภาพก็เท่านี้นะคะ ข้อ3นะคะ i คูณกับ 8i บวก5นะคะ8คูณ i กำลัง2ถูกไหม แล้วก็บวก 5i ซึ่ง i กำลัง2ก็คือลบ1นะคะบวก 5i ลบ8บวก 5i นะคะ ข้อ4 5บวก 2i นะคะคูณกับ3ลบ 2i อันนี้ต้องคูณเข้าแบบแจกแจงไปเลย5 3 15นะคะ5 2 10 3 2 6 2 2 4นะคะ15ลบ 4i บวก4นะคะกลายเป็น19ลบ 4i ข้อ 5 นะคะ i บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 12 นะคะ เราก็จะแยกออกมาเป็น i บวก 1 ใช่ไหม1บวก i ก็ได้นะคะ เป็นยกกำลังอะไรดี เอายกกำลัง 4 แล้วกัน แล้วก็ยกกำลัง 3 นะคะ ถูกไหม4 3 12เราก็ค่อยๆยกกำลัง 2 แล้วก็ยกกำลัง 2 อีกที แล้วก็ยกกำลัง 3 ทันไหมคะ3 2 6 6 2 12 ก็จบละ นะคะทำข้างในก่อน ฉะนั้นพี่จะมีวงเล็บข้างนอกซ้อนเอาไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้ากำลัง 2 บวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลัง 2 นะคะ นี่ยกกำลัง 2 อีกที แล้วก็ยกด้วยกำลัง 3 อีกทีนะคะ ตัวนี้ จะกลายเป็นลบ1ถูกไหมลบ1ไปเจอกับ 1 ตัวนี้ตัดกัน กลายเป็น 2i 2i ยกกำลัง 2 นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง 3 อีกที กำลัง 2 ก็กลายเป็น 4i กำลัง 2 ถูกไหมคะ 4i กำลัง 2 ก็จะกลายเป็น i กำลัง 2 คือลบ1ก็กลายเป็นลบ4ลบ4ยกกำลัง 3 ก็คือลบ4คูณกันกี่ครั้งคะ 3 ครั้ง4 4 16 16 4 64 ติดลบนะคะ ข้อ 6 นะคะ 5 บวก รูท 2i 5 ลบรูท 2i นะคะ เราก็จะคูณเข้าไป 5 5 25 นะคะ แล้วก็5รูท 2 ถูกไหม i นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวก5รูท 2 i นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลบรูท 2คูณรูท 2ก็คือ2 i คูณ i ก็เป็น i กำลัง 2นะคะ ตัวนี้จะหักล้างกันใช่ปะกลายเป็น25บวก2ก็กลายเป็น27หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ข้อนี้สามารถใช้สูตรได้ถ้าเกิดใครจำสูตรผลต่างกำลังสองได้นะคะ ผลต่างกำลังสองสูตรมีอยู่ว่าหน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลังนะคะ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังเราจะได้หน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสอง เราก็จะได้5ยกกำลังสองนะคะลบหลังยกกำลังสอง5 5 25 ลบตัวนี้รูท 2ก็คือ2ใช่ไหมคะ i ยกกำลังสองฉะนั้นก็กลายเป็นบวก ก็ได้27เท่ากัน ใช้วิธีไหนก็ได้ ข้อ7นะคะ2ลบ 3i ลบ1ลบ i นะคะแล้วก็3บวก 4i นี่ก็คูณเข้าไปตามปกตินะคะคูณทีละวงเล็บก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นลบ2ลบ 2i นะคะ บวก 3i แล้วก็บวก 3i ยกกำลัง2นะคะ ลบ2ตัวนี้คือบวก i ตัวนี้จะเป็นลบ3นะคะ อันนี้จะเป็นลบ5นะคะบวก i 3บวก 4i ก็คูณปกติเหมือนเดิม5 3 15นะคะแล้วก็5 4 20i ตัวนี้ก็จะเป็น 3i แล้วก็ 4i กำลัง2 i กำลัง2เหมือนเดิมก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะคะ ลบ1ก็กลายเป็นลบ4ตรงนี้ก็เป็นลบ 17i ใช่ไหมคะฉันได้ลบ19ลบ 17i ข้อ8นะคะ a บวก bi ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ a ลบ bi ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ หน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3จะได้หน้า ลบหลัง คูณด้วยหน้ายกกำลัง2บวกถูกไหมคะหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง2แล้วก็กระจายมาใช่ไหมคะอันนี้จะเปิดวงเล็บกลายเป็น a บวก bi ลบ a บวก bi อันนี้จะกลายเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ก็กำลังสองที่ b ด้วยเลยนะคะ ตัวนี้คูณเข้าอันนี้หน้าบวกหลังหน้าลบหลังก็ได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะคราวนี้พี่ก็เปลี่ยนเป็นบวกเลยนะเพราะ i กำลังสองคือลบ1ตัวนี้หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ตัวนี้เราก็จะตัดเราจะได้ 2bi คูณอยู่กับตัวนี้ 1 2 3 3a ยกกำลัง2 2ตัวนี้หักล้างนะคะ ตัวนี้ก็คือลบ b กำลัง2ตัวนี้ก็คือลบ b ยกกำลัง2ตัวนี้จะตัดกันไปตัวหนึ่งนะคะจะเหลือลบ b กำลัง2ถูกไหม ก็คูณเข้าไปนะคะ จะได้เป็น 6a กำลัง2 bi ลบ 2b ยกกำลัง 3i นะคะ 6a กำลัง2 b ลบ 2b กำลัง3นะคะดึง i ออกก็ได้ละเสร็จละ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ